มีร่างกาย รวมกับก้อนหิน อย่าโอ้โหชัมเบิลโอ้โหท่าทางจะมีความถึกน่าดูเฮ้ยพลังหมัดอุ้ยขึ้นกระแทกมีปีกที่ผสมกับเหล็กเหลือนี้ดีอันนี้ปั๊บกลายเป็นเอมเบิร์ดโอ้โห เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Heroes Inc สร้างฮีโร่ด้วยสิ่งของนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้ทำการวิจัยนะครับผมพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการสร้างฮีโร่ที่มีความสามารถแตกต่างกันไปเรื่อยๆแล้วเราจะต้องนำฮีโร่ตัวนั้นมาลองใช้งานกันดูนะครับว่าจะมีความสามารถที่ปกป้องโลกได้ขนาดไหนฟังดูก็น่าเล่นดีนะเกมนี้ก่อนที่เราจะไปทำการสร้างฮีโร่อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการสร้างฮีโร่สุดแข็งแกร่งในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเริ่มมานะครับผมเขาให้ทำการกดที่ลูกกระตาอันนี้ก่อน รวมร่างกับคริสตัลอันนี้อย่าอุ้ยออปติโคอะไรวะเนี่ยนี่เป็นฮีโร่ที่มีความสามารถในการใช้ลูกตาอุ้ยเลเซอร์ตืดเฮ้ยงอตาเลเซอร์แบบนี้เข้าเส้นชัยเรียบร้อยได้วัตถุดิบใหม่มาแล้วนั่นก็คือความแข็งแกร่งนี่พละกำลังกับน้ำแข็งอย่าอุ้ยคูลเลอร์มาฮีโร่ตัวใหม่ฮีโร่น้ำแข็งปรากฏกายมาดูสิตอนนี้ เฮ้ยอุ้ยพลังเสาน้ำแข็ง สุดยอดไปล่ะนี่คืออะไรเอ่ยเจอกล่องโอ้โหสามารถทำการเปิดการ์ดดูได้นี่170แล้วอีก2อันคืออะไรกันนะช่างมันก่อนเข้าเส้นชัยเย่เรียบร้อยกลับบ้านกันก่อนโอ้โห มีข่าวว่ามีหุ่นยนต์บุกลุกเข้ามาในเขตเมืองเมืองนี้ต้องการคุณเราจะเลือกฮีโร่ตัวไหนดีออปติโคละกันนี่ตาเลเซอร์เพราะว่ามีความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลโอ้ยยิงรถพยาบาลเฉย <laughs> นี่เลเซอร์กวาดลูกตานี่ผมตอนนี้ไปไปไปเราต้องกำจัดพวกหุ่นยนต์นี้พลังกวาดล้างจิ้ว นี่แหละเลเซอร์น่าจะมีประโยชน์นี่กวาดเข้าไปกวาดเข้าไปจู่โจมจากระยะไกลปลอดภัยแน่นอนโอ้ยเรียบร้อยครับผมเย่เข้าเส้นชัยกันแล้วเพื่อนเฮ้ยมีโอกาสเปิดได้ฮีโร่ด้วยล่ะดูสิงอ ออปติโค2ตัวอีกแล้วแสดงว่าสามารถอัปเกรดกันได้แล้วก็ลองเปิดอีกทีดีไหมจัดไปสิเฮ้ยโอ้โห ฮีโร่ตัวใหม่สกายวิงนี่มันคืออะไรเอ่ยคอลเลกชันงอสามารถรวมร่างอัปเกรดยา ความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้น สุดยอดแน่นอน แล้วก็สามารถเลือกตัวนี้ได้ไหมเอ่ย เฮ้ย มีปีกกับเหล็กจะได้ Sky Wing ปีกกับเหล็กอันนี้ มาแล้ว Sky Wing ลองใช้งานกันดู ไหนดูสิ พลังปีกเหล็กเนี่ยผมบินได้ โอ้โห โอ้โห นี่พลังสาดเหล็กเข้าไปเฮ้ยใจเย็นสิ เจ้าพวกนี้จู่โจมจากระยะไกล เราสามารถยิงแบบกระจายได้ด้วย มาเปิดกล่องกันเถอะตรงกลาง อุ้ย อะไรเนี่ย ได้การ์ดเดิมง้ออัปเกรดได้แล้ว ต่อไปก็ยังไม่จบเดี๋ยวผม โอ้โห โอ้โหโอ้โดนไปอันตรายมาก นี่ เปิดกล่องด้านขวาแล้วกัน ได้เงินป่ะ แล้วก็เข้าเส้นชัยปรืบ Sky Wing สุดยอด เฮ้ย hero pack ลองเปิดกันดีไหม จัดไปสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรบ้างวะเนี่ย ไม่รู้ กดที่ตรงนี้ นี่คืออะไร เงินงั้นเหรอ โอ้โห ดูวัตถุดิบคราวนี้ มีแบบว่าลองใช้เท้า นี่ สามารถรวมกับเหล็กหรือไม่ก็ตัวนี้กันได้ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย เฟียสต้า โอ้โห ม้าโพนี่สายลุงงั้นเหรอ ไม่รู้ ฮีโร่ที่มีความสดใส ลูกเตะสายลุงโจะโจะนี่ เฮ้ย เรียบร้อย มา เปิดการ์ดอันแรกแล้วกัน ฟราบ โอ้โห รองเท้าเหล็ก ใช้ได้ใช้ได้ ตัวนี้ อุ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวผม ปั๊บ ปั๊บ โอ้โห เตะแบบว่าเป็นหมู่คณะ <laughs> แม่อย่างโหดร้ายจริงๆ การ์ดที่2นี่จำชื่อไม่ได้แล้ว ช่างมัน เข้าเส้นชัยเรียบร้อย เอาละไปดูกันต่อเถอะ คราวนี้ เฮ้ย มีร่างกาย รวมกับก้อนหิน อย่า โอ้โหชัมเบิลฮีโร่มนุษย์ก้อนหิน มาแล้วจ้า เดี๋ยวผม โอ้โหท่าทางจะมีความถึกน่าดู เฮ้ย พลังหมัด อุ้ยขึ้น กระแทกนี่รู้สึกว่าพื้นนะครับ จะแบบว่าพื้นแยกกันเลย ขวาละกันได้เงิน แล้วก็เข้าเส้นชัยนะครับผม เย่เรียบร้อย โอ้โหปลดล็อกสารเคมี เฮ้ย ต้องการฮีโร่มาปกป้องกันอีกแล้ว เอาไหมลองดูละกัน ต้องดูโฆษณาด้วยนะ ในการออกไปช่วยโลก โอ้โหตรงกลางนี่น่าจะเป็นฮีโร่สารเคมี ลองดู มาโอ้โห ตัวเขียวโคตรเท่ เอาล่ะตอนนี้ดูสิจะมีพิษหรือเปล่าเอ่ย โอ้โหใจเย็น พลังหมัดสารเคมีกระจายใส่พื้น <laughs> แม่สารเคมีกัดก่อน โอ้โห บนสะพานซะด้วย อุ้ย เฮ้ย ไอ้พวกนี้ โอ้ย แม่ถอยห่างนิดนึง นายต้องอย่าเข้าไปใกล้มาก พวกนี้นะครับ มีความสามารถในการต่อสู้กับเหล่าฮีโร่ได้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เลเซอร์ เลเซอร์ เอ้ย ยิงไกลอยู่ ยิงไกล มา อุ้ย ใจเย็น ใจเย็น นี่ ทุบ ทุบ ระเบิดไป นี่ผมหลบซ้ายหลบขวา หมัดสารเคมีเอ้ย โห โห อุ้ย อุ้ย วิ่งตามเลเซอร์มันอีก เอ้า เร็วเร็วเร็วทุบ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 อุ้ย จะตายไหมเอ่ย คงไม่ตาย คงไม่ตาย เรียบร้อย ระเบิดไปซะ เย่ เข้าเส้นชัย เอาละ เปิดกล่องกันเถอะ เฮ้ย optical กันอีกแล้ว เอาเพิ่มไหม ไม่น่าจะจำเป็น โอ้โห hero pack อันนี้ขอหน่อยเถอะ เฮ้ย โอ้โห Iron Punch หมัดเหล็กเชสเตอร์คล้ายๆกับวูล์ฟเวอรีนคูลเลอร์น้ำแข็งเหมือนเดิมเอาละเฮ้ยมนุษย์สารเคมีงั้นเหรอคราวนี้เดี๋ยวก่อนเราขอเป็นเหล็กกับหมัดละกันยา Iron Punch นี่แหละเป็นฮีโร่ที่ตัวเป็นเหล็กไหลร่างกายแข็งแกร่งยิ่งกว่าหินหรือเปล่าก็ไม่รู้มาโพโพโพโอ้ยความสามารถของเจ้านี่แม่การต่อสู้สุดยอดจริงๆอันแรกไปเลยนี่ Optico มาอีกแล้วไป ไหนดูซิคราวนี้อุ๊ยวัตถุดิบใหม่เหมือนจะได้เป็นคริสตัลนะเมื่อกี้นี้แต่ว่าคราวนี้มีปีกที่ผสมกับเหล็กหรืออันนี้ดีอันนี้ปั๊บกลายเป็นเอมเบิร์ดโอ้โห นกเพลิงฟีนิกซ์นี่คราวที่แล้วเป็นนกเหล็กโอ้โหมีความสามารถพ่นปีกเหล็กเฮ้ยไม่ใช่ปีกไฟปุ้มปุ้มปุ้ม โหอย่างโหดฮีโร่ตัวนี้ไม่ธรรมดาเฮ้ยมีทั้งปีกที่สุดจะเท่แล้วก็ความสามารถที่สุดยอดจริงๆอยากเป็นอยู่สำหรับฮีโร่ตัวนี้เอาละกลับฐานกันก่อนวัตถุดิบใหม่สีม่วงซะด้วยดูสิจะสุ่มอะไรให้มาเอ่ยโอ้โหไปร่วมไหมคราวนี้ลองดูละกันโอ้ สำหรับตรงนี้โอ้โห Iron Punch ละกันนะมาได้เวลาที่ฮีโร่ที่เป็นสายพละกำลังต้องออกต่อสู้เป็นไงตัวนี้จะเห็นได้ว่ามีความแข็งแกร่งมากกว่าปกติโอ้ยมาข้ามตรงนี้อู้ตื่นเต้นเฮ้ยเจ้าพวกหุ่นยนต์ มาตายตายทุบทุบ พลังของฮีโร่ตัวนี้สุดยอดจริงๆโอ้ยดูการเดินทางแม่น่าตื่นเต้นเฮ้ยอย่าหล่นตึกนะเพื่อนโอ้ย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 ไอตัวเขียวตัวนี้ท่าทางจะหน้าตาแปลกกว่าเพื่อน กระจอกโอ้ยตึกล่วงโอ้ยแม่เกิดความแบบว่าหายนะชัดๆเลยตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อยต่อยโอ้โหยืนแลกกับมัน เอ้ยโอ้ยกว่าจะตายแม่ไอพวกนี้มันอึดเอาละเฮ้ยเจอหุ่นยนต์ตัวยักษ์เลเซอร์อีกแล้วเฮ้ยเลเซอร์จะสามารถใช้กับข้าได้หรือไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุกหลังจุกหน้าจุกหลังเฮ้ยไม่มีโอกาสได้ยิงเลเซอร์อย่าตาย ระเบิดไปเลยเพื่อนมาเปิดกล่องกันหน่อยอุ้ย Sky Wing อีกแล้วปะกลับฐานกันก่อนโอ้โห hero pack อย่างนี้ก็ต้องจัดกันอีกแล้วเฮ้ยโอ้โห ตัวเดิมๆไม่เป็นไรคราวนี้เฮ้ยเฮ้ยเอ้าอย่าพึ่งสิเฮ้ยไม่ได้จะผสมโอ้โหจะกดเก็บเฮ้ยกลายเป็นต้องมาต่อสู้อีกแล้วสำหรับเจ้าตัวหินใช่จะว่าไปตัวนี้มีความสามารถในการโอ้โหเสาหินเฮ้ยเพิ่งเห็นเก่งเหมือนกันนะเลิกดูถูกเจ้าตัวนี้กันได้แล้วอาจจะเก่งกว่าเจ้าตัวเหล็กก็เป็นได้โอ้โห Hero Lab ของเรา level up กันแล้วนะ สำหรับในคราวนี้ลูกตาไม่ดีไม่ดีเท้าผสมกับเดี๋ยวขอดูคอลเลกชันแป๊บหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเท้ากับอันนี้ใช่ไหม Kick Star ยังไม่เคยใช้และนี่ล่ะโอ้เป็นคริสตัลกับพละกำลังมีหลายตัวที่ยังไม่เคยใช้อย่างเช่นตัวนี้อย่า Kick Star นักเตะ รองเท้าเหล็กมาแล้วจ้าวิ่งไวด้วยโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดาเลยจริงๆอย่านี่ครับผมอุ้ยปรมาจารย์กังฟูโจ๊ะโจ๊ะเตะเตะนี่ยังกับสเก็ตโอ้โหวิ่งแบบความพริ้วขั้นสูงสุดจริงๆจะว่าไปเงินของเราค่อนข้างจะเยอะเลยนะมาอุ้ยมา <laughs> นี่ผมเฮ้ยมีเท่าไหร่ตายให้หมดเลือดครึ่งหนึ่งกันเลยเฮ้ยอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนจะเป็นร่างไฟ อย่างโหดร้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นมาเตะมัน สอยไอตัวแบบว่าลิ้วล้อมันก่อนแล้วก็ไอตัวหลักมาเข้ามาไม่ถึงตัว เดินเตะถอยเรียบร้อยเปิดกล่องแรกโอ้โหตัวนี้กันอีกแล้วมาเข้าเส้นชัยเย่ได้แบบเลเวล2แน่นอนโอ้โหจะให้เข้าร่วมกันอีกแล้วงั้นเหรอปะไปหน่อยละกันนะเป็นฮีโร่จะปฏิเสธผู้คนได้ยังไงจริงไหมอุ้ยสายตาแห่งความเยือกเย็นแล้วก็โอ้โหตัวที่2โคตรจะเท่เลือกไม่ถูกตัวที่2ละกันมาเฮ้ยเราจะแบบว่ากวาดศัตรูให้เละเทะกันไปเลยเฮ้ยกรงเล็บพิฆาตของเจ้าตัวม่วงมาอุ้ยวูล์ฟเวอรีนอุ้ยสะบัดแบบว่าโคตรกว้างไอ้ผมโชะโชะนี่ฟาดเข้าไปสะบัดสะบัด เฮ้ยเฮ้ยอย่าสวนคืนอย่าสวนคืน เย่เข้าเส้นชัยเปิดกล่องอ้าวได้ตัวนี้ยอดเยี่ยมจริงๆเอาละเปิดการ์ดกันหน่อยโอ้โห สุดยอด Glass Cannon ปืนใหญ่กระจกเฮ้ยลงมาก่อน ไม่มีตัวที่เหมาะสมเลยเหรอ HQ Upgrade นี่คืออะไรเอ่ยฐานบัญชาการเฮ้ยสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้นี่ถนนที่จอดรถมีการอัปเกรดแบบนี้กันด้วยแล้วก็พวกนี้ตัวไหนใช้บ่อยก็มาจัดกันได้เลยนี่ตัวอะไรเอ่ยแม็กแมนพละกำลังกับแมกมาตัวนี้ก็ดวงตากับน้ำแข็ง ของมีตามนี้งั้นเหรอต้องจัดสักสิ่งหนึ่งงั้นสินะจัดไปมาคิกสตาร์อุ้ยอยากจะได้วัตถุดิบที่มีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้มีอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ลองโอ้ยตัวนี้นี่โหดร้ายจริงๆฟรึบเอ้ยตัวนี้มาแล้วเอาละไปต่อมายืนนิ่งๆให้ข้าเตะซะดีๆอย่าโอ้โห พวกพระด้านขวา200ไปอีก โอ้โหมีแต่พวกริ้วล้อแสนกระจอกชะมัดนี่ผมยืนเตะยืนเตะ <laughs> ชิวๆอะไรอะไรตัวสุดท้ายฟรับมาเปิดกล่องแรกโอ้โห ร่างเหล็กไป เรียกได้ว่าคราวนี้มีวัตถุดิบแปลกๆเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็คืออันนี้แล้วเราก็เคยใช้กันไปแล้วมาเจ้าตัวพิษโอเคนะครับผมก็เป็นเกมที่บอกเลยว่าเป็นการรวมร่างของเราฮีโร่ที่สุดยอดกันไปเลยสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยรับรองว่ามันกันอย่างแน่นอนนะเกมนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมใหม่ๆนะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอบคุณที่รับชมกันนะครับผม